สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก หนึ่งวันนะครับ วันนี้ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ผงปูนเปลือกหอย สีขาวงาช้างเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แตกลายงาช้างเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นผงปูนเปลือกหอยนะครับ ดูสวยงามนะครับนี่ แตก แตกลายงาช้างเลยนะครับ ที่คลาสสิกยิ่งกว่านั้นนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นบนฐาน นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ คล้ายกับเม็ดหินอ่อนสีเทาผุดขึ้น หนึ่งเม็ด แบบอลังการที่หัวมุม ขาโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่ท่าน เรียกว่า ม้วนนะครับแล้วก็หดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ม้วนแล้วหดเข้าไปด้านใน ดูสวยงามนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านใน แล้วเราก็จะเห็นลักษณะ พระสมเด็จ พิมพ์พุทธซ้อนนี้นะครับ เราจะเห็นพระพุทธรูปเนี่ยสององค์นั่งซ้อนกันอยู่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยองค์แรกนี้ เป็นองค์ใหญ่นะครับนี่องค์แรกปาง สมาธินะครับ ส่วนองค์ที่สองนี้คือ ปางมารวิชัยเห็นไหมครับนี่ เราเห็นเกศเนี่ยเกศนี่คือ เหมือนกับทรงกลวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ม้วน โคนเกศนี้ก็จะ ใหญ่นะครับปลายก็จะแหลมนะครับนี่ปลายแหลมนะครับ ปลายแหลมทรงกลวยนะครับ หูยาวประบามีตานะครับเพื่อนๆเนี่ยมีตาสองข้างมีจมูกมีปากนะครับ มีตาสองข้างมีจมูกมีปากองค์เล็กนี่ก็มีตามีจมูกมีปากเหมือนกันนะครับเนี่ย แขนนี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะนะครับเนื้อซ้อนกันนะครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านใน องค์เล็กก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆของแท้นี่ดูดูง่ายนะครับนี่ดูแขน แขนก็ม้วนนะครับเนื้อม้วนเข้าไปด้านในทั้งสององค์เลยนะครับ แล้วดูผิวเขานะครับแตกแยก นะครับ แล้วก็ตั้งอยู่บนฐานนะครับ เรียกว่าทั้งสามฐานนี้นะครับตั้งอยู่ด้านบนเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ ฐานแรกนี่ก็ ใหญ่สวยงาม ฐานที่สองแล้วก็ฐานที่สามนะครับ ฐานที่สามนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับพุทธซ้อนซ้อนกันอยู่ ดูสวยงามนะครับ ขณะเดียวกันเราเห็นเป็นลักษณะสนิมน้ำนะครับนี่สนิมน้ำสนิมเหล็กนะครับเกิดขึ้นในองค์พระนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูนะครับ ดูสวยงามนะครับนี่เป็นลักษณะสนิมน้ำ หรือสนิมเหล็กที่เราเรียกนะครับ ผุดขึ้นในองค์พระเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับนี่ ผุดขึ้นในองค์พระเลยนะครับข้างใน เป็นปูนเปลือกหอยผสมกับผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับเนี่ยผุดขึ้นเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นลักษณะ เส้นซุ้มระฆังนะครับนี่ สวยงามทีเดียวนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับ เรา มาดูด้านบนกันนะครับ ด้านบนเราก็จะเห็นเนื้อ ปีแยกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ขาวงาช้างเลยนะครับ ลักษณะเนื้อท่านนิโย หดไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย ดูบนแล้วก็ดูล่างนะครับ เป็นไงครับนี่ ดูข้างเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเนื้อนะครับนี่ เนื้อของท่านนี่โยไปด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ลักษณะเนื้อพระนิโยไปด้านหน้านะครับ ดูอีกมุมนะครับดูบนดูล่างดูข้างดูให้ครบนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะแตกลายงาช้างสวยงามนะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับในองค์นี้ เห็นไหมครับ ปีแยกแตกออก นะครับเราดูเราดูทุกมุมดูทุกจุดนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเทียบเคียงดูแล้วเหมือน เหมือนองค์ เหมือนองค์ลูกสาวลุงพุทธที่ใช้อยู่นะครับ มี รายการหนึ่งนะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับที่ รายการที่ไตรเทพนะครับที่ไป สัมภาษณ์ลูกสาวของลุงพุทธถึงบ้านเลยนะครับ แล้วพี่เขาก็ขออนุญาตดูว่าลุงพุทธได้ให้สมบัติอะไรกับลูกสาวบ้าง ลูกสาวก็เอามาโชว์นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อนที่พ่อได้ให้ไว้ พ่อใหญ่มหาดูแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับ <laughs> ดีใจ เพียงแค่ว่า เพียงแค่ว่าพระองค์นี้เหมือนกับพระที่ลูกสาวลุงพุทธท่านใส่อยู่ ลูกสาวลุงพุทธก็อายุจะเจ็ดสิบแล้วนะครับ หกสิบแปด หกสิบเก้า จะเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ ลูกสาวลุงพุทธนะครับ อืม พี่ เขาขอดูว่าเออพ่อได้ให้อะไรไว้นะครับ คลิปนั้นมีทั้งหลานชายนะครับ มีทั้งหลานชายลุงพุทธมามาออกรายการด้วยนะครับ คลิปนั้น พ่อใหญ่มหาเนี่ยดูต้องสองรอบนะครับ คลิปนั้น <laughs> พี่ไตเต้มทำไว้ดีมากเลยนะครับ ไปสัมภาษณ์ตามหาทายาทของ ลุงพุทธถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ขอดู ขอดูสมเด็จ ขอดูพระที่พ่อได้ให้ลูกหลานไว้ เขาก็นำมาโชว์นะครับ ปรากฏว่า พิมพ์พุทธซ้อนของพ่อใหญ่มหาองค์นี้ ไปเหมือนของ พุทธซ้อนของลูกสาวท่านเข้านะครับ ลักษณะสีเหมือนกันเลยนะครับ วรรณะเหมือนกันเลย นี่คือวรรณะนะครับ พ่อใหญ่เรียกมหาเรียกว่า สีขาวงาช้างนะครับ เพื่อนๆดูดูซุ้มระฆังสิครับนี่ เป็นไงครับ สวยไหมครับนี่ซุ้มระฆัง แล้วเนื้อเขานะครับเนี่ยดูดีๆนะครับ เนื้อเนี่ย โดยเฉพาะแขนไหมครับ แขนนี่เขาม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ เนื้อเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูตาก็ไม่ ไม่ชัดจนเกินงาม ไม่เลือนลางจนน่าสงสัย คือมันลงตัวมัน มันงามสมกับร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ เพื่อนๆเอาง่ายๆ เพื่อนๆลองหลับตาแล้วจินตนาการว่าวัตถุที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปีร้อยเจ็ดสิบปีควรจะเป็นเช่นไร แค่นั้นพอนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพนะครับ อย่างองค์นี้ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูแตกแตกลายงาช้างด้วยนะครับเนี่ย งดงามนะครับ อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะครับ รอบเม็ดพระธาตุเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับมีลักษณะรากผักชีรอบ ขอบเม็ดพระธาตุนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราดู ด้านบนด้านล่างด้านข้างแล้วเรามาดูด้านหลังกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลังท่าน เพื่อนๆดูสิครับด้านหลัง ด้านหลังนี่แบบงดงามมากนะครับดู ดูขอบข้างนะครับ ปริแยกนะครับเพื่อนๆเรียกว่าปริแยกเห็นไหมครับ ปริแยกขอบข้างนี้นะครับเนี่ยนี่นี่แหละครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าขอบข้างปริแยกมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ปริแยกออกมานะครับนี่ ปริแยกหมดทุกมุมนะครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็น รอยหนอนด้นนะครับรอยหนอนด้น เล็กน้อยใหญ่เกิดขึ้นมาทั่วองค์พระเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นคราบน้ำมันตังอิ้ว เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ผิวของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะไม่เขาจะไม่เหมือนกัน องค์พระเขาจะไม่เหมือนกันก็จะมีรอยปีแยกแตกออกไป องค์นี้ก็เช่นนั้นนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างสิครับรูพุนเลยนะครับเนี่ย มหัศจรรย์นะครับ ขาวงาช้างนะครับองค์นี้ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย รูพุนเต็มเลยนะครับเนี่ยผุดขึ้น ทั่วองค์พระเลยนะครับ งดงามจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้พ่อใหญ่มหา คิดว่าท่านจะต้องมี มีแร่เหล็กนะครับเหล็กน้ำพี เหล็กไหลเงินยวง เพชรหน้าทั่งเหล็กไหลเมืองบางบด เหล็กไหล ข้าวตอกพระร่วงเนี่ยต้องมีไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ครูบาอาจารย์โบราณโบราณสมัยก่อนเนี่ยท่าน มักจะเอาสิ่งนี้มาไว้ในพระเกจิพระเครื่องนะครับ จิตใจของคนสมัยก่อนประเพณีวัฒนธรรมของคนสมัยก่อนเขาพึ่งพาอาศัยกันเขาไม่ระโมบรบมากเหมือนคนปัจจุบันนี้นะครับ คนปัจจุบันนี้เวลาสร้างพระมันต้องมีใบสั่งนะครับ คิดเงินตัวเงินตัวเป็นเป็นหลักนะครับ ตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นหลัก ต้องมีเงินต้องมีทอง เป็นเกณฑ์สำคัญในการตัดสินเช่าหาพระนะครับ แต่คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาทำ เพื่อที่จะหวังมาครอบครองมาบูชา ด้วยจิตใจที่เลื่อมใสจริงๆนะครับเพื่อนๆองค์นี้พ่อใหญ่มหาจึงคิดว่าน่าจะมีอยู่นะครับ เราลองมาอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็ก แรงสูงดูนะครับ พ่อใหญ่มหาคิดว่าต้องมีนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆ ด้วยความเคารพนะครับพ่อใหญ่มหามักจะทดลองความเชื่อเป็นแบบนี้นะครับ ทดลองในน้ำขมิ้นนะครับหักดูเจาะหามวลสารสแกนค่าหาอายุ นะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหามักจะบอกอยู่เสมอว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเราศึกษายังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆศึกษาแบบไหนแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ส่องดูนะครับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยท่านต้องมีนะครับ เอาไปดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเอาครบสามครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆ ครั้งที่สองก็มานะครับครั้งที่สามนะครับ ครั้งสุดท้ายเราลองพิสูจน์ดูนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามก็มาก็ติดนะครับเพื่อนๆในครั้งที่สามติดเลยนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ ครั้งที่สามนะครับ เห็นไหมครับครั้งที่สามก็ติดนะครับ เรา ศึกษายังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆด้วยความ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อความสบายใจของเรา เราศึกษา ตำราที่หลากหลาย ข้อมูลที่หลากหลาย ก็เพื่อความสบายใจของเรานะครับเพื่อนๆดูดูการแตกลายงาช้างนะครับ นี่แหละครับโบราณท่านว่า งาช้างนะครับ สีขาวงาช้างแตกลายงาช้างสวยงามนะครับเพื่อนๆองค์นี้ หูก็เห็นชัดรำไรจดบ่านะครับ ฐานก็ชัดเจนนะครับดูการแตกของเขาสิครับเพื่อนๆนี่ แตกลายยาวนะครับนี่ เห็นไหมครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับเราเราศึกษาจากสำนักไหนเรามีครูบาอาจารย์แนะนำอย่างไง เราอ่านตำรามาอย่างไงบ้างแล้วก็ประมวลสรุป เป็นองค์ความรู้ของเรานะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ได้นำ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อนมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอ่านแล้วดูแล้วตกอกตกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ